ไป
อืม
ถามนะ
ถามหยัง
มื้อเช้าเออเมื่อวานกูเจ้าไปยังไง
มื้อวานนี่บ่ มื้อวานนี่ไปอ่า ไอ้สาวน้อยเมืองสว่าง
เจ้า
สาวน้อยเมืองสว่างเพิ่นบอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เจ้าแค่ยูทูบบอก
แม่น
สวัสดีครับ
อืมโอ้ยเนาะ แจกเก่าๆมันบ่ แจกใหม่อยู่
ก็ ก็ก็กระเด็นได้ที่เขา
อันมื้อวานนี่ไปอันสาวน้อยเมืองสว่างกับพวกพี่จำลองดินเงิน เพิ่นมันไปบนไว้อยู่ปู่ศรีสุโธนล่ะอ่าย่าศรีปทุมมาเพิ่นก็เลยบอกให้ไปร่วมงานนำเพิ่นสิแก้บนเมื่อวานเนี่ยเป็นไปแก้บน
เออ อืม เออ
อ่าบัดที่นี่ไปแก้บนแล้วก็เป็นเป็นหม่องที่ปู่ศรีสุโธนี่ กับย่าศรีปทุมมาอยู่หม่องแรกเลยเด้เพราะว่าสาวน้อยเมืองสว่างนี่เพิ่นเป็นคนบ้านดุงเพิ่นเห็นบ่อน้ำนั่นตั้งแต่เพิ่นหาปีเพิ่นหาขวบนี่เพิ่นจักขวบแล้วคิดว่าเอารถนะ
ตั้งแต่เป็นมาก็จะเกิดขึ้นเนาะ
เออนั่นล่ะ บัดที่นี่ก็เลย เลยไปวัดหาหลวงพ่อหาหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโม ไปวัดอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
อืม
จังหวัดชัยภูมิแล่นออกจากบ้านดุงอุดรก็เลยแล่นไปชัยภูมิหมู่บ้านนี่ นั่นล่ะตอนที่มึงไล่หาไอ้กับบอกว่าเอออยู่บ้านดุงในวางซี
เออ
อืม ถามให้หยังอยากไปน้ำบ่
คือไปว่าเอิ้นกันเนาะ
อยากเอื้อนอยู่เด้สิบอกความจริงให้ฟัง อ่ะอยากเอื้อนมึงไปอยู่ไปวัดนั่นน่ะ
เออกูบ่เอิ้นหมดนะ
เออ
ย่างไรกับใครก็ต้องไป เอ้ยไปกราบไหว้ปู่ไหว้หยัง
โอ้อย่าไปไหว้ปู่อย่าไปไหว้ปู่สายทอง
ให้ ให้เรื่อง
เออ
ละลายมันออกจากร่างกายไปนะ
นั่นละไอ้ก็คิดจังซั่นล่ะแต่ว่าบัดที่นี่ก็เลยบ่อยาก อยากหนึ่งใจหนึ่งก็อยาก พาไป
อีกใจหนึ่ง
อีกใจหนึ่งก็บ่อยากไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คอยของใจแล้ว
อืม
ใจหนึ่งอย่าพาใจย้อนหยัง
ที่อยากพาไปย้อนอยากให้มึงไปได้บายหลวงพ่อไป อ่าได้
นั่งล่างมันไล่ออกอ่า
รดน้ำมนต์ เออได้รดน้ำมนต์ได้ไป ล้างบาปล้างกรรมที่ทำไว้
โว้ย มันมีกรรมหรอก
เออ
มันก็เว้น
เออมีแต่เว้นเว้นกรรม <laughs> เออละล้างบาปล้างกรรมที่ทำไว้แต่บัดที่นี่ใจหนึ่งพันญาติโยมไปหามาหาเพิ่นหลาย
เออ อันอาชีกองอาชีพใหญ่ไปนะ
ญาติโยมมาหาเพิ่นหลาย
เออ
หันเอามึงไปนี่กะกูก็ญาติคนแตกตื่น
ก็ ก็เป็นอย่าง
เดี๋ยวเขาสิว่า ผีหลอกยามกลางเว้นหา
มันเขา มันว่ามันยัง เอาดีๆไปยัง
เออครับมันบ่คือว่าสิได้ไปนั่นละเรื่องของเรื่องเลย
เออ
ก็เลยพอดีไปนัดไปถ่าย เอ็ม วี อ่ะเพลงของไอ้สายันบรรลุงเพลงไอ้ผู้เมตตา
เออ
ผู้เมตตาเนี่ย สร้างโรงพยาบาลให้เป็นทานคนยากคนจน
ขึ้นต้นว่าเลยก่อน ต้องเรือมา
ปอบเลย เออมื้อนั้นว่าที่ไอ้ไทยแขก อืมไอ้แขกมันบอกให้ไอ้ฟังว่า ก่อนสิได้พ้อกันกับมึงก่อนสิได้เกิดความหักกันนี่แต่ว่าไอ้แขกมันสิเว้าแท้อยู่แต่กูคิดว่ามันเว้าแท้อยู่คือสูสองคนนั่นบ่พ้อกันพ้อกันแล้วก็กินเหล้าเมามันบ่
เออ เออ
บัดที่เมาแล้วจักไผสาวไผบัดที่นี่
อืม
เจ้าก็เมาโอ้ยข่อยก็เมา
ยะ
เออ บัดที่นี่ ไอ้แขกมันบอกว่าพอแต่เมาแล้วมันเหลียวเห็นมึงคือภาสัง
เออ เดี๋ยวจ้างเมาเดี๋ยวมันเป็นลูกเงาะที่เรา
<laughs> เป็นรูปงอคือเก่า
เอา ยี่หลีเลย
เออมันเป็นแต่ความบอก
พี่น้องจังเมีย
เออ
ที่มาก็แย่แฉว่า
เออเออ
แสงออกได้จังไหนคนจังสี่นะ
เออ
เดี๋ยวแล้วข่อยเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือลูกไอ้ไส้กัน
เออ มันไม่แปลกดอกมื้อนั้นที่ว่าไอ้แขวแม่กินนู้นเอากุจีมาขายไอ้นี่
เออเออ
ไอ้กินได้สองคำ
เป็นไหนวะนะ
กูหากแตกเลยล่ะ
โอ้มันมันแซ่บมันหอม
ฮะ ฮะ
เป็นไหน
กูคิดเห็นหน้ามึงแล้ว
ว่าก่อนพี่ปอบไว้เนาะ
หนาวคือกุจีเนี่ย
ไม่คิดหรอก
หนาคือกุจีเนี่ย มือมือมือนี่บ่ได้ไปใส่ ก็เลยแวะมาเล่นน้ำไอ้ไส้
เออ มื้อนี้ มื้อนี้วันที่สามสิบเนาะ
มื้อนี้วันที่สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดอืม
เออมื้อนี้ ก็เลยว่ามา
อืมอืม
พอดีได้มาแล้ว
อืมมาแล้ว
ก็เลยอยาก อยากมาคุยกับเจ้าล่ะ
เออมาคุยกับกู
เออว่า
อืม
ขอ ขอขอขอลงช่องอีกจะมือนะ
ขอลงช่องจะมือเออ
อ่า
ครับ
อยากให้เอฟซีเพิ่น คุยกับเจ้าอ่ะ
เออเออ
หรือไอ้พวกอิโนเอเน่บ่รู้เรื่องอ่ะ
ไอ้บอกงานสัตว์มือนี้สีมาขอลงช่องไออีกจักจักครั้งหนึ่ง
แม่น
อ่าครั้งหนึ่งเพื่อจะให้ เอฟ ซี ช่องไอหรือว่าคนที่เขามาเบิ้งช่องไอได้เข้าใจได้เข้าใจแท้ๆได้เข้าใจอย่าง
เออ
ท่องแท้บ่เออ
อืมว่า
ว่าเป็นไง
บักแอดดี้คนน่ะ
บักแอดดี้
มันโอ้แท้โอ้เล่นว่ามันมาพักผ่อน
เออมันมาพักผ่อน
หรือว่ามันลงแล้ว
มันลงแล้ว
ใจสาวน้อย
โอ้ว่าลงแล้วจะสาวน้อยเพชรมันแพงกันบ่อืม
ไอ้เจ้า
เออ
ไปเบิ้งเพจ
อืม
สาวน้อยเด้อ
เออ
ว่าแอดดี้อยู่บ่
แอดดี้อยู่บ่ที่ไปเบิ่งเพจสาวน้อยเออว่าแอดดี้อยู่บ่
อืม อ่า
อืม เออ
กดเบิ้งกดติดตามเบิ้ง
เออกดติดตามเบิ่ง
ครับ
เออกดติดตามเบิ่งบัดที่นี่ เป็นหยังคือสิยามาออกมือสุดท้ายบัดที่นี่
มาบอกกล่าวครับ
มาบอกเก่า
ผมอยู่ของแท้
เมื่อบอกคือบอกไปล้างเถอะล่ะ
ผมอยู่ของแท้
บอกไปล้างเถอะมันสิมามือสุดท้ายยัง
บอกกล่าว
บอกเก่าเออ อืม
ว่าผมจะได้ไปเองงานกลับไปงานแล้วร่างกายพร้อมแล้ว
เออ สิกลับ ไปเห็นงานใส่ไปเห็นงานอยู่ลงท้อบ่
บอก
ไปใส่
ไปละไปเขียนไม่หางเครื่อง
โอ้ไปรับกางเกงในหางเครื่องเอาดีๆพี่น้องครับมือนี้แอดดี้ผีกองกอยตั้งใจมาบอกพี่น้องครับทั้งช่องของอ่าคมเคียวไขศรีตั้งใจมาบอกพี่น้องว่าแอดดี้ผีกองกอยนะครับเพิ่นมาบอกแล้วว่า
พรุ่งนี้
บ่ได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
มืออื่น
พ่อกันครับ
พ่อกันอยู่จังหวัดเลย
แมน
เออถ้าไ่เห็นหน้าแอดดี้เด้
ด้ามาชีแมวพวก
ด่าหมาสีแม่มันโลดครับพี่น้องนี่ผมบอกพี่น้องฟัง
เออ
นี่ก็คือความจริงครับนี่แต่ความจริงคือตอนนี้สุขภาพก็เริ่ม
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นมาแล้วแล้วเรื่องรถเรื่องลาเป็นไหน
ก็ยังยังคือเก่าอยู่ไกล
ยังยังคือเก่าอยู่
ก็เอางานไปก่อนมันโดดแล้ว
เออเอาเอาเอายังเกาะ
เอางานน้องไปก่อน
เอาเอางานไปก่อนเออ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 ยังคุยกันเออยังคุยกันอืม
เอางานลงไปก่อนมันโดดแล้ว อ่าเป็นที่ไอ้
เออเออ
ก่อนก่อนจะไปมามาไหวนะ
อืม
เนียงแค่มันยังนะ
เออบ่ได้เนียงเคยหำ
เอา
มาหามึงกูบ่ได้เนียงหำใครหำกูก็ดีแล้วละมึงสิไปมืออื่นนี่ไปไก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมืออื่นนี่ก็ดีแล้วละ มึงสิได้ไปละ
มาไหว
มาบ่าย <laughs> เอาไปเก็บดอกไม้มาตัวละไป
ทำไมยัง
มาบ่ายกูตัว
ไหวไม่ไหวกูก็รู้แบบว่า
ครับพี่น้องครับเอานี่คือการยืนยันจากแอดดี้ผีกองกอยครับอ่าตลกหนาผีตลกหนาตายอ่ามีทั้งคนหักมีคนทั้งสร้างครับนี่คือชีวิตจริงของแอดดี้ผีกองกอยครับอ่าบ่แม่นบาสียามาไทยตรงนี้ตรงนี้ย้อนจังสันจังสี่มันบ่แม่นครับผมก็คืออ้ายมันมันก็คือน้องผมอีกอย่างมื้อนั้นที่พาไปรับงานที่ว่าไทยผ่าไหมนั่นบ่ต้องบอกเลยว่าเขาจ้างแอดดี้หลายปานใดแม่นบ่เออบ่ต้องบอกที่ไทยผ้าไหมน่ะ
ครับ ทำไมได้
ผ้าไหมอยู่บ้านดุงเดมโอ้อยู่บ้านอำเภอปากคาดเด้มึงจำบ่ได้บ่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออนั่นน่ะคือละไอ้ก็หางานพิเศษให้
ไอ เออแท็กซี่
เออ
ขอว่าจะว่าอย่างไรขอลืมละ
บ่ว่าหยัง
เออ
เออ
อ่า จะไหนก็ขอบคุณ
อืม
สำหรับเพจเพจหนึ่ง ที่เอา
เออ
คลิปแอดดี้กับคลิปของช่องของอาจารย์คมเชี่ยวกับชีลง
เออเออ เออ เออไปให้เพิ่นให้พี่น้องเข้าใจ
อ่าคลิปเนี่ยแล้วยังกับช่อง
เออ เออ จำแม็กยังนั่นล่ะช่วงเพิ่นอืม
เออนะ ครับผมจะได้ฝากติดตามช่องเราไหมเด้อ
เออ เออเรามืออื่นเจอกันที่จังหวัดเลย
ครับผม
ทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามเรียนอยู่อำเภอใดล่ะ
ผมมาบอกกันว่าเป็นคนเมืองวันที่สามสิบเอ็ด
มืออื่นนี่ว่าสามเอ็ดมืออื่น
เออล่ะ
มืออื่น
เมียน
เออเอา
ผมบอกว่าผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเพื่อใดแต่ว่าอยากให้พี่น้อง
เออ
เขาไปติดตาม
เออเขาไปที่ตามมึงแน่ตีเออเออ
เปิดในเพจอะ ของใจน้อย
ละเดี๋ยวก่อนมึงสิไปนี่มึงก็สิเจ็บดอกไม้มาลามาบ่ายอายอยู่ดอกแต่ว่ามึงอย่าลืมถ่ายคลิปเดียวตอนมึงหลักกางเกงในหางเครื่องไม่กูเนี่ยไม่กูเนี่ย
ไหวละ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับครับแบบดีผีก้อยครับยืนยันแล้วยืนยันแล้วครับมืออื่นเจอกันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่แหละครับคือความจริงทั้งหมดครับ
ครับ